ได่บ่อนีิบ่อนั่นบ่อหนิสามบ่อเลยมาอ๋อ่อสี่น้องไอ้สามชุดส้มใช่ลายขนาดเนาะตรงนี้่ได้จักแม่แล้วนี่สามหกเมตรโอ้ควานห้อใหญ่เรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยพี่ลงได้เลยโอ้ขี่แล้วแล้วเด้อเนาะข้่แล้วอสแล้วขลาดพี่ลงได้ โอ้น้ำลายป่านนี้เป่ากันได้มหมเนี่ยยังไม่ได้คำนี่น้อยด้วยมากจบทางเจ้าะน้บนบาบาดาลพี่น้อยหลังจากที่ไปหาท่านหมอมาี่น้ง โอ้รถกระทางี่ <tinc S 1> ตมบุบืนที่ตมมาหลาย่นอาดเลยนะบุกเลยขนาดเอาอันนี้มาสุด cane cane. หนักจ่อน้ำกินกันอันนี้จบสี่เอาสบายดีมาดูนอนโอ้กินน้ำกินไอเดอกินน้ำเย็นกันนี่ ดอยดอยดอยเดีจอกก็มีเพียบเลยโอ้ขาไปอันเรียบก็หน่อยแล้วเห็นไรเห็ตาสีพออยู่บ่ตาสีพออยู่บ่น้ำฮะิดนักมือล้อน้ำหมดเลยมั้ยไหลอยู่บ่น้านไหลไหลโดนรถบนมือโดนอ๋อไปไหนอันเดี๋ยวพาไป ทีแล้วอยู่บปะนะมันนี่แล้วชุดกองบ่อไันมาบ่ากองเที่ยวขอนั้นไม่เท่าไนบ่นบอ่อนี่บอ่อนั้นบอ่อนี่สาม<อ>บอ่อเลยามาโอตโ้ต่อพี่น้องสามชุดน้ำใช้ลายขนาดเนาะตรงข้างได้จักแม่แล้วนี่สามจหกเมตรโอ้ควันห้อใหญ่เรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยที่ลงได้เลย อาขี่แล้วแล้วเด้อหน่เนาะวอ่แล้วแล้วแสดงโอ้โน้ำลายบานนี่เป้ากันได้มหเนี่ยยังไม่ได้คำโมเป่าป่ะเอาสูตรนี่ป่ได้นี่าคือว่ามันไมออกแต่หน้ามันก็ได้ดีแต่แดดก็แดก็มั่เป้าก็ได้กันเนี่ย่าอันนีเนทันบ่อเนาะ เพื่องนันมมน้าลายให้นิดเดี๋ยวใส่ทิ้งลิงเดียวอีกประมาณสมโมงนึงนี่แล้วรดลงได้สชัโมงหนึงสอชัโมงเนาะต่อต้านยัวก็หลบออกซะก่อนกลงดอ๋อหลบดไปไแล้วกันผลมาเนาะโอ้โต้งนือก็ได้แล้วสายตาเลยไมเลี่ยงเขาดีแล้ว รอ <laughs> <Christmas>. <coś cities> ยเอยเลยบลอกท่าสร้างท่านมอใบ่โอ้เลื่อนกันด้าสีเมตรเนาะอันนั้นสี่สิบอันนี้้สามสิบเมตร็ยังอันนี้สามสิบหกว่าน้ำถลไม้โอ้หลวงเนาะพี่ี่หลกว่าท่นมอทีนมอตัวมัน้มมือแล้ว ข่มบนมือมบอกับวดนำค่ะบนเล้าแห้งด้ไปบ้านเขาน้องก้ต้องดาวอยู่ในเนี่ยกรมีเนี่แถวเนาะขนควลุกทำไมอยู่นี่เฮ็ดกไว้แถวมา่ยเติบแล้วน่ยังบ่าคำแล้วล่ะหานมเดียยสี่โมง้แขนงอะไร้่อยลกบอลได้ับอลสงบอลขาวตร้งนเลนกะเด้งนี่ น้ำมนนังแดงๆอยู่นี่สีมืดกันลโอ้มันกวนกันเนาะชายเดียวกันของบาเดกคนหนึงเปิดเอากรอนแล้วมันขนันได้เนาะ้นวง้มันายมอิ้มหามดกองมืฮะจิ้มหาเมดก Chốt sống không? Sao ừ. Say gắn truyền này trong mét này một... Không mát Không đình đàn luôn đàn các bạn là nó Mà, luôn rồi đời, đời. Được luôn Rồi rồi đây thơ nó Cứ bưng hạc ra

มาเลยใสงอ่อนใหญ่ก็นกินรถมันบกฮ้อนบาดอยมันบุแดดเนาะแม่ยืนกินรถด้น้ำเห็นไหมเดได้ใส่ถังอ่นถงงห่ก็ใส่ดอย่านี่อว่าแม่ง้องให่ใส่ดให้ใส่ถังอ่อนถังอ่นนี่อ่าใส่รถเนาะ แท่ไหนล่าโยกน้ไรก็ทำจกทิมเนาะนี่ล่ะ FC เพนกาเมนหัวควันเนาโอ้ยไปเลือกเริ่มไปเลือกโยกเนาะเดี๋ยวจะใส่ได้ไงละใส่หง่อนเพราะว่าใส่ผ้านีเนาะคือดานมองนะคืใผ้าเนใส่ได้เนาะ เชื่อ,อเาแล้วม่ให้ลก้แ่ลยแลกาแม่ยถากได้แมน่ะห้ทไรูไดแต่นแล้วแต่นเปา<ใ>น,น้ออกมาได้โอ้ยน้นกนเา้อนีนนก,อนกันันแม่เนบเยมนก็แห้งต้องไม่ใช่ชามพ่อว่าอนะครับา่อเลยออนเคอเ่นีย่ีหาชุดนอยกนลน ตอนนี้แหง้งเนาะโ้น้จจนนนำเกือบบ่ดทันน,ำน้ำเนาะอ่ามเมื่อฝนมาตุลรัดทางล่าเนี่ยก็ออกบ่ได้นอนกินข้าวอยู่นี่อีกเนาะ หาต่งอนหาใส่มาเลี so oh, wow, uh, llä, ้ยงาตงอนฮะนอนอยู่นี่ป็นได้ยินข้ากยังเซเว่นเลยาตงอนชัวชัวอึ้งโอ้วเปแต่แซฟเฮ้บดลอว เง <c ười> ินก่อยโมมีได้อื่น hey, มีแต่กบเงินก่อนได้กบหไ่ดกบเาตกบนะเออได้่ก้ได้เริ่มเริ่มใส่มาได้เป็นไรเนาะต้องเาก็ได้ ได้ใส่เขา้าใส่เข้าแล้วน่นนเองนองเริ่มใส่แล้วมันเป่าน้าอันนี้นา,านีมันเจาอันนี้มันพุ่มันชสาเดี่ยวนนนเวนาะมันใกล้กันนี่ มาต้นนี่ไงใช้คือกนเนาะแต่ว่าพกคุณตาน้ำมาต้นอันนี้เน่ยใส่จรงลริงมาได้ข้าวคุณพอห้อนน้ำเจ้าเนาะน้ำเจ้าใส่แลนะ้วได้ห่าน่ะ อ่าจะก่อยน้ำขุ่นทิ่มตัวให้น้าน้ำบาดเลยจ้าก็ได้บาดนะให้เนี่ยอาจัดอาตั้งใจได้บาดในชาวแตงอ่อนได้ให้สงกับพี่เพิ่นซอยได้ไปเล่น ไปเล่นโยแต่ให้ไปเล่นเป็นเวลาไม่วันเช้าไปเผาข้าวจนค่ำแต่เช้าจนค่ำอยู่บมได้ได้แบบนั้นเนาะเขาท่านเนึ่งข้าทำไปแล้วบ่าเอาไปแล้วฮะอันเด็เรียบร้อยบานเพทคนสิลงได้ให้อาไัยงอนก็มีในที่สุดก็ได้น้ำเนาะชาไ่ายงอนฮะ ย้อนวันใหญ่จะดีเพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นนะอ,นอันตะไคร่ก็ได้บาทนะฮะเด็กบอกว่าที่สีเหื่อแห้งกับสีคอเพิ่นมาเห็ดเนาะต้องออกเหื่อแห้งเองได้บาทนะได้แล้วเด,วด้กปลูกพักปลูกมีก็ต้องออกเองเหื่อแห้งเอาวายหนามาให้ ขอบใจทั้งแม่ญใใ่ใจดีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเพื่อเเพื่อนบมได้ซื้อเสียงเนาะการิบอกว่าพี่ญ่คนเดียวกันกับผู้ที่สั่งเพื่อนทานหมอผู้เดียวกันเลยที่เจาหน้าให้ชาแต่งอนโมเมนต์เพื่อนอยากให้เอากันว่นออนี่เดนนี้มันละกอยยอไป้อได้จะให้ก็ได้ <c oughs> วยาประโยชน์ต้องกันได้ไรกระชุบมือหน้าแา้วชาวทานก็ละโบไปยอกกันช้ำเนาะมือดังเหงาเปนไดแล้วไปก็มันโ้งตัวเองเนี่งอันนี้คนนึงหาบมเป็นนึงก็หาบมได้อู่ทางกินแกบาทเป็นได้แบบนั้นเนาะ บิงมคิดทานหมอบอกเลขนะเนื้อนเบิ้งคิดมาเนี่ยทันมีเวลาเนาะเิ่นพันเลขเด็ดได้่นหนาเลขไทยปลงคิปไปยงเ่าเบิ้งอะไรยังไงเบิ้งตรงไหนต้งาใช่แน่แต่มีไกใกล้เนาะนราเนแห้งได้ามนอันนี้ไอ้ฟื้นมาสวัสดีฟื้นมอเทไปจางไหด้เนี่ Ồ, rồi rồi rồi, mà lên mà lên. Bữa đây ăn, phải hết nhang vào cháu, thường mơ này. Nhiều hơn ơi. À. Bữa đây lung... luôn giem khoa sĩ thôn vân vò. Lúng. Còn hàn tôn muông lên bữa này. Hàn tôn muông nhanh nhanh vậy nè. Và mình thắp cái <laughs> tủ <laughs> khủng เ่ิดกันยังแลนเรีกผมมีเวลาขอไปลิ่นน้ำมาเพื่อ <c oughs> เดี๋ยวฮะช่วงว่างๆกันแลนายอะไรย่างมาหนึ่งอะไนี่นมานละสิเมือเราบอเดียวนีา อบายลยสักสั่งขนาดงอนข้าวเดียวเนาะโบิทมือคร่บยกสามโมงแล้ว ถือว <Th> <ờ> ่าถ <u> ือว่าไว้ได้น่แต่เก้าโอ้ยมืดคด้ชักของลุงมอกัยังมืดนา่น่งลางานเนทางลมานี้เชื่อนออักความกินข้าวข้าวเดียวมอแล้วเนอเนพักกินข้าวข้าวเดียวขาวเดียวกินข้าวกากินนน้แบบถึงลงเห็ดเลยดอยดย

ล่ะพี่น้องเลยรักน้ำร้านน้ำไอ้เพิเ่นกับเป็นคนขยันพี่น้องไอแต่บ่มีเวียกมีงานให้เพิ่นเฮ็ดหรือว่า่แหละ,นะเนาะเิ่นก็อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เป็นคนกระตันอยูุ่กยาบเพิ่นก็นได้หาทำงานรายวันไปซื้อข่าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วก็ได้เดินชานแเราก็คือเห็นเอาแล้วปุ๊บกระตูบแล้วก็ได้นั้น เนี่ยแต่บุญแต่วาสนาเพิ่นไผกระจาพี่น้องเลยอันนี้ก็ได้เอาเห็นได้ชิบแต่เยอะนะอ๋อฝันี้วิธีตกใจก่บดขึ้นบักไม่ไหว อ,อันนี้คนบุ่ิเซือบานเนาะอันนี้สารสกเลกก้นม่เนาะเลกกอนม่เขตนี้ nhìn cái lót bắp vừa bắp nó kiểu tiền đằng cái thực nó ừ. bên hết này bộ hương đó bạn này nó lông đầy sơ nè เิน่นเคยเห็ดได้ ngoài cả lông hiên gì vậy này nhảy <laughs> mình xào đấy là hà nôm phong là cái cái này cả phố vào ao léo phố vào mặt đó nhảy để... có mè đó tuần tổ chào tất cả mấy cái nhảy về đây là nó

็นงไงเพราะได้ใช้ใจเนาะเออเจ้าพระล ạ หลายได้บ้านเบิึงชาวต้นทอนท่อได้ว่าเพราะว่าผมมีผู้เลี้ยงลาเลยเน๊ตกระด๋อยทอนกับโมยูเลย tốt à, thì tổm xong, ô sát sảng, quạt thì đai nuôi nương, có bò giọt, cày nó, hơn tử phun xong, phun xong, nó xong, phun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  แสด้ว่าคอยนัดคนบังเอิญเจ้าเจ้าเจ้าเองเจ้าของรถนะว่าทำ ข้ผ่นได้จักท่อแล้วเีนี้เริ่มนับน้ำผิ่น้ออ้ท่อล่านแล้ว้หาท่อแล้วใกล้สีแล้วแล้วสิม่อีกท่อนี้แล้วอีกท่อเดียวนะมามันท่ออะไทั้งแมตร์สามแมตรบ่ทีแมตรมต์พุณพ่เดี๋ยนี่ Đấy, hai cô chào và khuyên hàn gom mong năm phần à, ba. Leo là ba. Leo là ba. Leo là ba. À. Leo à, là ba. Leo là ba. Leo à. là ba. Leo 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 là ba. là ba. Leo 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 là ba. ย่บ้านได้เพื่อนบ้านนี้แหละยอมเลยเพื่อนจอยจอยตลรัดลงลงหนมวก็เป็นไได้ตัวเก่งแห้งเนาะามหนานะคะแม้าทุหันายัเนดเนขัดยางมันอวยใ เติบขึ้นเอาท่อขึ้นที่่กระหึงบว่านเนาะมันหลายเนาะเอ้าพี่น้องคลิปนี้กับที่ได้จบคลิปลงแล้วว่ามันหึงพอสมควรบัดแล้วเซฟทรับทางบอบัสสิท่ายังเบิง่งเด้อพี่น้องว่านา้ำ ออกล่หรือว่าจังในใดก็รอบังราชมน้ากันอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้คลิปนี้สิขอจบคลิปลงซ้ำนี่แหลนะเนาะผิดพลาดประการใดบม่มวลน่นหูก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนําเด้อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแหง้งเอฟซีบดสุขสุขคนที่เข้ามาบ่งมาหับชมคลิปของสาวแตง,งอนแต่ยินดีกับสาวแตง,งอนเพิ่นพี่น้องเอ้ที่เพิ่นได้นั่งบาดานเลยก็ได้แต่ขายเพราะ ông ông một căn oh. À, bên bồn con trà tiếng ngon bố nói nào, bay qua than mó thì nào rồi anh để thăng đàn ai phứ phân đang hồ thì nà xuôi thì và thứ ba là tôi buôn về à, bạn na như thế này chú nhai than này đây... giặc xuôi cái tít to bỏ bớt mà đây bỏ bớt cái nhất đi bên sapan hải thì ทางแม่ใหญ่จะดีเพิ่นกับขึ้สีเบิดหลายแล้วนะพี่น้องจะให้คุใหญ่ทานอื่นที่เบิ่งคลิปก็จะช่วยถ้าอยากช่วยเนาะถ้าบอยากช่วยก็แล้วแต่เพราะว่าแล้วแต่คุณใหญ่คือกันอันนี้ก็ได้เนาะหรือว่าให้ทานใดเป็นสะพานบุญกับยินดีเบ็ดสุขคนนั่นแหละพี่น้องเลยให้บาเบ็ดเบาหยั่งก็แล้วแต่เพิ่นพอใจพี่น้องเลยนี่เพิ่นเรียบร้อยเพิ่นมอดก็เงียบปิดบ้านนี่พี่น้องเลยซ้ำเพินตกเศ้า Qua phá nhằng, nó đã đánh ngon thôi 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 lửa thôi xuất thải thôi đứng ống bạn này, thôi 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 là thôi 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 ไอ้กลับมาไอ้อีกแค่งผลวานนะจบคลิปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย